สังคมศึกษาชุดที่หนึ่งติวเอนเนตครับครับ <Yeah. S 1> ข้ออะไรคับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำกับภูมิภาคต่างๆในทวีเอเชียที่ถูกต้องตอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ราบลุ่มแม่น้ำนายที่ราบลุ่มแม่น้ำไรจุดรวมเทือกเขาปามีนอต แยกออกเป็นเทือกเขาต่างๆมากมายเช่นเทือกเขาหิมาลายัยเทือกเขาอารักตูมาเทือกเขาคุนลุนเทือกเขานานชานเทือกเขาเทียนชานเพราะความขั้งต้นเป็นนักะนังมีประเทศที่ตั้งอยู่ในเตเ๊ดไต้จีน,นจประเทศจีนอาเป็นจักรพันเช่นไม้สักไม้จันไม้ประดู่ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าพบได้ในลักษณะภูมิอากาศประเภทใดร้อนชื้นตอบภูมิอากาศแบบสุ่มเหีร้อนหรือร้อนชื้นแถบวราสุมโอเอซิสหมายถึงอะไรตอบบริเวณที่มีแหล่งน้ำและต้นไม้ขึ้นในทะเลสายดินแดนทางภาคเหนือของชวีป บริเวณเซกเรียมมีคื่อพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าสนฤดูหนาวยาวนานและหนาวจาัดฤดูร้อนซ่อนมีนาวครั้งเห่งได้ทุกเวลาและฝนตกในรูปของหิมะก็ขางตา้องเป็ลักษณะภูมิการแบบใดตอบภูมิอากาศแบบไทก้าคือขั้วโลกข้อใดกล่าวถึงความเร็วลมของพายุหมุนเขียร้อนกสดงจากมากไปหาน้อยได้ถูกต้องตอบ พายุที่เกิดขึ้นจากลมร้อนและลมเย็นมาเจอกันและก่อตัวให้เกิดลมหมุนเกิดได้ทั้งบนเกาะและทะเลแลวาพายุหมุนที่มีความรุนแรงที่สุดนั่นอันตรายมากคือพายุประเภทใดตอบคืออะไรไเอ่ยพายุทอร์านาโดอา้อ ข้อใดไม่ใช่เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ทั้งหมดโรนเครื่องมิอสำรวจเป็นยูท,ทูัทั์แทนที่ใดสามารถนำมาใช้ศึกษาลักษาะการตั้งถิ่นฐานของประชากรในทวีปเอเชียได้มากที่สุดแผนที่แสดงความหนาแน่นของประชากรในทวีปเอเชียข้อใดอธิบายความแตกต่างของลักษณะธรรมชาติของชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก และตะวันตกของภาคใต้ดีที่สุดตะวันออกปราุตะวันตกปราชาเลนข้อในกาพิสูจู์ต้องเกี่ยวกับประเทศสาธารณรัฐประชาชนที่เปในประชาชนจีนในปัจจุบันเมืองหลวงคือเซี่ยงไฮ้ข้อในกาพิสูจู์ต้องเกี่ยวกับการปฏิวัติครั้งที่สองของจีนในปีพศ2องพสี เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบทองพิมยหรือพมิรเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยสนธีสัญญาฉบับใดที่ทําให้พม่าต้องสูญเสียดินแดนอสมณีภูรักแก่์ใและตะนาวสรีให้กับอังกฤษหลังพาดพาสสงครามสนธีสัญญาส่วนที่สัญญาฉบับใดที่ทําให้พม่าสอว่าอะไรฮะสอบว่าสนญิสัญญาอะไร ก็การกตอบเนี่ยุนที่สัญญายันดาบหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ระหว่งางคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทวีปออสเตรเลียและระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกมีพรมแดนติดก,กับประเทศมาเลเซียบนกเกาะเมียประเทศปาปัาวนิวเนีบนเกาะ และประเทศติมอตะวันออนกบนเกาะติมอข้อความข้างต้นเกี่ยวกับประเทศใดอ,อ,อินโดนีเซียรประเทศอินโดนีเซียใครคือผู้ดํารงตําแหน่งประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งมีม,ต,ม,มติมีวัยรุนแรงกับการปรับปรามการใช้คอนตอย่างสิตอบโคราชอาคินโนประธานาธิบดีโรดิโกโรอาดูเตตีต ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามเคยตกเป็นอาณาธิกรของประเทศไรประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสเหรอชาวฝรั่งเศสมีหดแหละข้อใดกเรีมิถุนต้องเกิดจากยุคสงครามเย็นโรลสภาพสเวีตตตกลงในสนีิสัญญาต่อต้านการรุกรานของฝ่ายคอมมิวนิสต์ ทศไทยทำสนธิสัญญาปอร์ริงกับอังกฤษเมื่อพศ2398ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระมหสสญญาษัตร์พระองค์ดใดใช่พรนธารายไหมจอมฮะจอมจอมเก้าเจ้าอยู่หัวใช่แล้วรัชก,การที่าาสี่พระบาทสมเด็จพระจอมเก้าเจ้าอยู่การเปลี่ยนแปลงการปกครอ,พอ,องพศ2475จาก ระบบสมบูรยายาสิทธิทราชก็เป็นระบบชะชาก็ะดอยตรงกับราชาการได้ราชการที่แปดราชการที่เจ็ดราชการที่เจ็ดข้อใดกล่าวถึงความหมายของเสด็จเตลศาสตร์ตรงหับภาคได้มากถูกต้องมากที่สุดตอบการศึกษาพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของทั้งระบบโดวรวม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับประเทศของระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยตอบใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมบุคคลใดใช้ทรัพยากรที่เกิดความคุ้มค่าน้อยที่สุดจันชายเลือกใช้สินค้าที่มีราคาแพงดิบจากทรัพยากรที่หาย,ยาก บุคคลใดมีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยาก,กรและโนราสือว่าเราในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นมากที่ตอบพาร์กรูดดต้นไมแพร่แชร์และแจกจัดไปทำเครื่องลามขายเพราะเหตุใดจึงต้องมีการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคตอบเพื่อรักษาสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกขเมด เอาเปรียบจับกู้ผลิธิ์ก็ได้เป็นสาเหตุของการถูกลเมิดอเือกสืบการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคกมที่สุดตอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องข่าวสินค้าบุคคลในถือมีความประมาทในการเลือกซื้อสินค้าและบลิตภันตอบทาราเซื้ออาหารกระสอบกรับตาที่ไม่ระบุสถานที่ผลิต สวยและเพื่อนเพื่อนซื้อครีมทาผิวจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่ติดป้ายโฆษณาสุพคุณเกินจริงปรากฏว่าใช้แล้วทำให้เกิดอาการแพ้จนต้องรีบพบแพทย์สถานการรักษาสวยเพื่อพ่อนจะทำอย่างไรตอบแจ้งสายุ่นคุ้มครองผู้บริโภคกลุ่มเอเปกเรเจนต์มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรตอบ เพื่สอส่งเสริมและสนับสนุนการค้าลงทุนในประเทศที่ตั้งอยู่ในฝั่งาม,มาสบทแปดสิบปีอินยาคุนเทีปเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่ลเเมเศรษฐกิจตะกัดอาเซียนกล่องสมาคมอาเซียนส่วนต้องก็ได้มีความสัมพันธ์กันตอ่อเอเชียใต้สินท้าส่องออกที่สำคัญคือเซนทรัลาร์เพื่อกับประมาณดอกม้นมนน อะไรนะไม่ชัดเลยพูดช้าช้า,ช,า <S 2> <S 2> <S ชัดชัดไอเชียใต้ไปนะไอเชียใต้สินค้าส่องออกสำคัญเคื่อใช้ไฟฟ้าพืชผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวเออชัดชัดแบบนี้เลยเมื่ออ่านทุกวันทำไมจำไม่ได้สินค้าที่ใจคีดประเทศไทยส่งออกมากที่สุดข้าวสินค้าที่ใจคิดประเทศไทยนำเข้าในปริมาณร้อยสุดน้ำมันพืช คาณะาที่พดีของประเทศใดที่ทําหน้าที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลและดำงรงตําแหน่งรมุขของประเทศด้วยประเทศสหรัฐอเมริการูาสโคลเซียก็มหาลักษรไทยของแช่อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางไทยตอบรัชกามาลักษรไทยทรง ใชอำนาจบริหารทางทางใดคำตอบนาร,รัฐมนตรีต้นมาลัตย์ใช้ทรงใช้อำนาจตุลาการผ่านทางใดตอบศาลและบอกประชาธิปไตยรูปแบบใดที่หัวหน้าฝ่ายบริหารคือนายรัฐมนตรีแต่พระมุขของประเทศทําไม่ได้หน้าที่การบริหารอางโดยตรงประชาธิปไตยแบบปลี่ การปกครองแบบประชาธิปไตยมีข้อใดข้อดีหลายประการเป็น o ข,ข,ข้อใดตอบเพื่อพัฒาการเมืองมีอำนาจเด็ดขาดและมีบิในการปกครองข้อใดตอบเปนี้คือข้อดีของการปกครองแบบเหตุการตอบการปกครองมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายอย่างรวดเร็วที่จุดตอบประเทศได้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเช่นเดียวกับประเทศไทยตอบประเทศไ ชุดที่หนึ่งจบไปแล้วเย่เย